สวัสดีเช้าวันพุธที่ 6 สิงหาคมค่ะ ข้อสังเกตตลาดตามความเห็นส่วนตัวของนักกลยุทธ์ KTAM มองจังหวะเทรดในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา มีสินทรัพย์ขึ้นลงสวนทางกันอยู่ 2 คู่ดังนี้ค่ะ 1. หุ้นเทคกับหุ้นในกลุ่มพลังงานในตลาดสหรัฐ โดยเทรดเดอร์ซื้อหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีรับผลประกอบการดีหลายบริษัท และเทขายหุ้นในกลุ่ม Energy 2. ทองกับน้ำมัน สังเกตได้ว่าทองขึ้นตามความคาดหวังว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยเยอะๆ รับตัวเลข Non-Farm Payrolls ต่ำกว่าคาด แล้วเทขายสัญญาน้ำมันดิบโดยอ้าง OPEC Plus เพิ่มโควต้าผลิต ซึ่งนักกลยุทธ์ KTAM ได้ชี้ความไม่สมเหตุสมผลไปเมื่อวาน ราคาน้ำมันดิบ WTI ลงมาใกล้ 65 เหรียญ ซึ่งเป็นแนวรับสำคัญตลอดหลายเดือนที่ผ่านมา น่าจะเป็นโอกาสซื้อสะสมเพิ่ม KT Oil และ KT Energy ค่ะ มาดูการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นเมื่อวานกันนะคะ SET Index ปิดไปที่ 1,246.96 จุด บวก 1.43% มูลค่าการซื้อขาย 53,040 ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยแกว่งแดนบวกจากคาดเฟดลดอัตราดอกเบี้ยเป็นครั้งแรกของปี หลังตัวเลขจ้างงานนอกภาคเกษตรสหรัฐต่ำคาด และดอลลาร์อ่อนค่าหนุน fund flow เข้าเอเชีย รวมถึงภาพงบบริษัทจดทะเบียนไตรมาส 2 ไม่แย่ส่วนตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ 113,147 ล้านบาท และยูพันธบัตรอายุ 5 ปีปิดที่ 1.29% ปรับลดลงจากเมื่อวาน 0.01% ค่ะ ส่วนค่าเงินบาทปิดตลาดเย็นวันนี้ที่ 32 บาท 37 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ ด้วยเงินบาทอ่อนค่าจากช่วงเช้าระหว่างวันเคลื่อนไหวในกรอบแคบ เนื่องจากตลาดรอดูการรายงานดัชนีภาคบริการเดือนกรกฎาคมของสหรัฐทางฝั่งของเอเชีย นิกเกอิตลาดหุ้นโตเกียวปิดบวกด้วยรับแรงหนุนจากการปรับตัวขึ้นของตลาดหุ้นสหรัฐเมื่อวันจันทร์ หลังข้อมูลล่าสุดชี้ว่าตลาดแรงงานสหรัฐเริ่มชะลอตัว ทำให้นักลงทุนส่วนใหญ่คาดการณ์ว่าเฟดอาจตัดสินใจปรับลดอัตราดอกเบี้ยในเร็วๆนี้ นิกเกอิปิดไปที่ 40,549.54 จุด บวก 0.64% ส่วนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดบวกติดต่อกันเป็นวันที่ 2 ขานรับรายงานที่บ่งชี้ถึงการขยายตัวในภาคบริการจีน ขณะที่นักลงทุนจับตาการเจรจาการค้าระหว่างจีนและสหรัฐ โดยคาดหวังว่าทั้งสองฝ่ายจะเห็นพ้องให้ขยายเส้นตายการเรียกเก็บภาษีศุลกากรได้ก่อนวันที่ 12 สิงหาคม เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดที่ 3,617.60 จุด บวก 0.96% ค่ะส่วนดาวโจนส์ตลาดนิวยอร์กปิดลบในวันอังคารท่ามกลางความกังวลเกี่ยวกับผลกระทบของมาตรการภาษีศุลกากรที่มีต่อเศรษฐกิจสหรัฐ หลังจากบริษัทจดทะเบียนหลายแห่งระบุว่าผลประกอบการของบริษัทได้รับผลกระทบจากมาตรการภาษี ดาวโจนส์ปิดที่ 44,111.74 จุด ลบ 0.14% S&P 500 ปิดที่ 6,299.19 จุด ลบ 0.49% และ NASDAQ ปิดที่ 2916.55 จุดลบ 0.65% ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นยุโรปปิดบวกในวันอังคารด้วยรับแรงหนุนจากผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนที่ออกมาดีกว่าคาด รวมถึงความหวังครั้งใหม่ว่าเฟดอาจปรับลดดอกเบี้ยในเดือนหน้า CC40 ปิดที่ 7,621.04 จุด ลบ 0.14% DAX ปิดที่ 1,846.07 จุด บวก 0.37% และฟุตซี่ร้อยปิดที่ 9,142.73 จุด บวก 0.16%ค่ะ ส่วนค่าเงินดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าลงเล็กน้อยเมื่อเทียบกับสกุลหลักๆ หลังสหรัฐเปิดเผยดัชนีภาคบริการชะลอตัวลง ขณะที่นักลงทุนจับตาการตัดสินใจของประธานาธิบดีคุณโดนัลด์ทรัมป์ในการแต่งตั้งสมาชิกคณะผู้ว่าการเฟดคนใหม่แทนคุณเอเดนาคูเกอร์ ส่วนสัญญาน้ำมันดิบเวสเท็กซัสตลาดนิวยอร์กปิดลบในวันอังคารลงไป 1.7% ปิดที่ 65 ดอลลาร์ 16 เซนต์ต่อบาร์เรล โดยตลาดยังคงถูกกดดันจากการที่กลุ่ม OPEC และ OPEC Plus มีมติเพิ่มกำลังการผลิต รวมทั้งความกังวลเกี่ยวกับอุปสงค์ที่อ่อนแอลงทั่วโลก ขณะที่นักลงทุนจับตาการใช้มาตรการคว่ำบาตรต่ออินเดีย หลังจากประธานาธิบดีคุณโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐขู่ว่าจะปรับขึ้นอัตราภาษีสินค้านำเข้าจากอินเดีย เนื่องจากอินเดียยังคงซื้อน้ำมันจากรัสเซีย ส่วนทางฝั่งของเบรนท์ค่ะ ลบไป 1.63% ปิดที่ 67 ดอลลาร์ 64 เซนต์ต่อบาร์เรล ส่วนสัญญาทองคำตลาดนิวยอร์กปิดบวกติดต่อกันเป็นวันที่ 3 ด้วยรับแรงหนุนจากการคาดการณ์ที่ว่าเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ย ขณะเดียวกันค่ะนักลงทุนจับตาการตัดสินใจของประธานาธิบดีคุณโดนัลด์ทรัมป์ในการแต่งตั้งบุคคลสำคัญ ซึ่งรวมถึงสมาชิกคณะผู้ว่าการเฟดคนใหม่แทนคุณเอเดนาคูเกอร์ สัญญาทองคำตลาดโคเม็กซ์ส่งมอบเดือนธันวาคมบวก 0.24% ปิดที่ 3,434 ดอลลาร์ 70 เซนต์ต่อทรอยออนซ์ และปัจจัยที่ต้องติดตามสต็อกน้ำมันรายสัปดาห์จากสำนักงานสารสนเทศด้านพลังงานสหรัฐ นี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆเพื่อการลงทุน อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจ KTAM Smart Trade กัน แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้ค่ะกับดิฉันวรวรรณ ตินลาสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ